สวัสดีครับ สวัสดีชาวตะลุมบอลทุกคนด้วยนะครับพบกับผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นไงครับใครได้ตามผมบ้างครับก็ถือผลงานยอดเยี่ยมเลยครับสามทีมที่บอกไปเข้าวินทุกคู่นะครับวันนี้นะครับก็ถือว่ายังมีมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับสองคู่ชูชื่อนะครับจะมีทีมไหนกันบ้างก็ไปดูเลยนะครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วและยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับกลุ่มของตะลุมบอลนะครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยนะครับไปดูเลยดีกว่าครับสองคู่ชูชื่อในคืนนี้ของผมครับมีเกมไหนกันบ้างไปดูเลยครับ คู่แรกครับในเวลาสามทุ่มตรงในวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปได้เลยครับวันนี้นะครับนิวคาสเซิลจะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คครับต้อนรับการเยือนทีมฟอร์มแรงอย่างฟูลแลมนะครับสำหรับทีมอย่างนิวคาสเซิลครับตอนนี้พวกเขาเป็นอันดับที่สี่ของตารางอยู่นะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนะครับในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกสิบสามเกมหลังสุดนิวคาสเซิลไม่แพ้กับใครเลยครับครั้งสุดท้ายที่แพ้ย้อนไปโน่นเลยครับในการแพ้กับลิเวอร์พูลครับผลงานโดยรวมถือว่ายกระดับการเล่นขึ้นมาได้สูงพอสมควรเลยครับทีมอย่างนิวคาสเซิลลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับและทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับของพวกเขาก็คือการเล่นในบ้านตัวเองที่เซนต์เจมส์ปาร์คเลยครับห้าเกมหลังสุดในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกที่บ้านตัวเองครับชนะคู่แข่งไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งไม่แพ้กับใครครับเล่นในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยครับ ตัวหลักๆในวันนี้นะครับที่จะลงเล่นนะครับนำทัพโดยนักเตะอย่างโจเอลลินตันนะครับมิเกลอามิรอนคัลลัมวิลสันนะครับนักเตะอย่างชอนลองสตาฟนะครับโจวิลล็อกรวมไปถึงบรูโน่กิลมาไรครับแล้วก็คีเรนทิปเปียสามารถลงเล่นกันได้ครบวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมฟอร์มแรงอย่างฟูลแลมซึ่งถือว่าลงเล่นในลีกมาสี่เกมหลังสุดชนะรวดมาครับแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติคู่นี้ในการเจอกันนับย้อนหลังไปห้าเกมก่อนหน้านี้ปรากฏว่าทีมอย่างนิวคาสเซิลไม่แพ้กับทีมอย่างฟูลแลมเลยครับสถิติโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่ดีกว่าแล้วเกมนี้พวกเขาเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คด้วยครับก็เชื่อว่าทีเด็ดทีขาดของนิวคาสเซิลน่าจะมีมากกว่าเกมนี้เชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปได้เลยครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับในเวลาห้าทุ่มตรงให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเฟเนบาเช่ไปได้เลยครับทีมรองจ่าฝูงของศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างกาเซียนเทปครับทีมอันดับที่สิบสองของตารางสำหรับทีมอย่างเฟเนบาเช่นะครับเกมล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งแพ้กับทีมอย่างกาลาซารายมานะครับศูนย์ต่อสามนั่นเลยทำให้ช่องว่างตอนนี้ระหว่างทีมอย่างกาลาซารายและก็ทีมอย่างเฟเนบาเช่ห่างกันอยู่เจ็ดแต้มด้วยกันครับวันนี้นะครับถ้าเกิดพวกเขายังคิดหวังจะลุ้นแชมป์อยู่ต้องเก็บสามแต้มให้ได้สถานเดียวเพื่อไล่จี้ทีมอย่างกาลาซารายให้เหลือเพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับหากพวกเขายังหวังที่จะลุ้นแชมป์นะครับพวกเขาเองต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับเพื่อไล่จี้กาลาตาสรายให้เหลือมาเพียงแค่สี่แต้มนะครับแล้วก็เป็นการเรียกศรัทธากลับมาจากแฟนบอลด้วยนะครับหลังจากที่มึงแพ้ให้กับกาลาตาสรายเกมที่แล้วไปศูนย์ต่อสามวันนี้นะครับนักเตะตัวหลักๆจะนำทัพโดยโจชัวคิงนะครับมิชชี่บัชชัวยี่เหมือนเดิมจะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างกาเซียนเทปซึ่งผลงานช่วงหลังห่วยแตกบรมโคตรเหมือนกันครับเพราะว่าเจ็ดเกมหลังสุดในการเล่นเกมลีกไม่ชนะใครมาสิบสามเกมหลังสุดในการเล่นเกมลีกตุรกีครับชนะคู่แข่งในเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นเกมนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับที่เฟเนบาเช่จะเรียกศรัทธากลับมาจากแฟนบอลครับก็เชื่อพวกเขาจะบุกไปชนะและจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปนะครับเอาละครับสองคู่ชูชื่อในคืนนี้ของผมนะครับสามทุ่มเชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลและห้าทุ่มตรงครับให้เชียร์ทีมอย่างเฟเนบาเช่ไปได้เลยครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับและอยากจะได้โครงการสามโครงการสี่ตัว V แบบเน้นๆครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ